ลองดูดิ หาเรื่อง
นี่ไง อุ้ย หนึ่งหนึ่งสองสามวันนี้เอาเอาไปโอ้ยเยี่ยยกได้ไงวะ คุณหนักอ่ะ
ก็เนี่ยน่าจะของพี่กี่โลครับ
เจ็ดสิบครับ
โอ้ย
คุณหนักอ่ะ
ชันจริงอะไรจริง ภูกระดึง ตึงจริง
ฝากถึงคนข้างล่าง
ไม่ต้องขึ้นมานะ จริงๆไอ้ความง่ายของภูกระดึงเนี่ยมันไม่ง่าย ต้องใช้คำว่ามันสะดวกสบายฮะเพราะว่า ห้องน้ำมันก็มี มีครบแล้วก็ มีของกินเกือบๆทุก ซัมเลย ก็เลยเป็นความสะดวกสบาย แต่เราไม่ต้องพกอะไรมาแค่เงินอย่างเดียวกับแรง แต่มาดูทางครับว่ามันไม่ไม่ง่ายเลยดู ขึ้นไปนู่น ไม่ง่ายจริงๆ